วิธีเซตค่าก่อนขึ้นบินนะครับของโดรนยี่ห้อ Hubsan zino pro Plus นะครับ ตอนแรกนะครับผมก็ไป ลงแอป แอปแบบนี้ฮะเป็น X Hubsan ซึ่งมันใช้ไม่ได้ครับ ผมก็เลยลองไปโหลด จาก Google Play Play Store นะครับ เป็น X Hubsan ทู นะครับ ก็มันก็ใช้ได้แล้วครับ ก็ตอนนี้ผมโหลดลงมาในเครื่องแล้ว ก็เปิดเข้าไปในที่ X Hubsan ทู เลยฮะ มันก็จะมีบอกรุ่นให้เรา เห็นนะครับว่าเนี่ยตรงรุ่นเป๊ะเลยครับ อ่า แล้วเราก็เปิดเครื่อง เปิดเครื่องที่โดรนนะครับ โอเค อันนี้ฝาครอบเราออกนะครับ ฝาครอบเลนส์นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Enter Device อ่า ไปที่ Enter Main นะครับ อ่า แล้วก็รอดู ปึ๊บ ตัวอย่างให้ที่เขาบอกมา โอเค อ่า เราเข้าใจกด got it มันก็จะจับทำการเชื่อมหา แล้วเราก็ต่อสายสัญญาณนี่ครับเนี่ยผมต่อไปเรียบร้อยแล้ว ต่อสายสัญญาณ จากโฟนไปเข้าที่รีโมท เปิดเครื่อง ที่รีโมท รอสถานะของมันแสดงผลก่อนครับ โอเค ครับเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ทุกอย่าง set up เรียบร้อยแล้วครับ มีภาพมีอะไร หมดแล้วนะฮะจากกล้องของ โดรนนะครับส่องไปที่นู่นหน่อยโอเค เราสามารถปรับกล้อง ขึ้นเงยเงยขึ้นเงยลงได้จากตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาเช็คสถานะของ ดาวเทียมนะครับ ต้องมีประมาณสักสิบกว่าดวงขึ้นไปถึงจะบินได้ดีนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้สัญญาณมันยังอยู่ที่วีคยังสัญญาณอ่อนอยู่นะครับ ต้องรออีกสักพักนึงก่อน จนมันครบสิบกว่าดวงขึ้นไป ถึงจะทำการบินได้ เซตค่า ตอนนี้ผมเซตเรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้สัญญาณมีสิบดวงแล้วครับ แล้วก็ไฟไฟสถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว Ready to fly ทำการสตาร์ทเครื่องได้เลย โดยทำการกดที่จอยสติ๊กก็ฉีกไปด้าน ด้าน อ่า ด้านล่าง โอเค นะครับ ตาย นะครับ พร้อมบินแล้วครับ